สวัสดีท่านผู้ชมนะอยู่กับผมวิมล รักษาแสงตรงนี้ก็คือที่ถ่ายคลิปของผม นะฮะ
เอ้ยเช็ค
นี่คือน้องผมน้องผมเข้ามาในบ้านผม ซึ่งตอนนี้
อีบีดี
สิบโมงแล้วผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เพราะหิวข้าว
เดี๋ยวทำมาม่าต้มมาม่า
อยากกินมาม่าโอ้
อะไร
มา
เขาต้มไม่สี่ห่อเลยสองคน
ว้าวรอก่อนละกันเด็ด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 
เล่น Free Fire รอ
เรื่องนี้ผมไม่มีกล้องนะผมผมถ่ายจาก
สอง แฟน
เอ่อแอปแอปแอปวิดีโออะแอปถ่ายรูปวิดีโอ มันก็ลงมันก็ลงคลิปได้เหมือนกันนะถ้าใครอยากทำแบบผมมันก็ลงได้เหมือนกันนะ ก็รอมาม่าสุก
เราไปนานๆให้หำแตก
ฮะ
เราไปนานๆให้หำ
อืม โอ้ย นอนนอนรอดีกว่า
รอไปไหน ไปกันเลย
คุณกล้าไหมเนี่ยผมผมจะเอาลงคลิป YouTube ด้วย
รอซื้อรหัสใหม่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาดูน้องผมเล่น Free Fire ตึงๆเดี๋ยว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 ผมจะให้ดูเขาเขาเล่น
ให้ตึง ให้
Free Fire นะ เนี่ยผมถ่าย Free Fire ให้คุณอยู่
ขวย
เนี่ยผมผมผมจะถ่ายให้ดูว่าเขาเล่น Free Fire เป็นไงบ้างอะฮะ
เออฮะ
ระหว่างมามาม่า โคตรหิวเลยตอนนี้
ไม่มีอะไรจะเล่น
จะได้หมดอะหมาป่าเดียวได้เหรอ
ไม่เล่น
อ่ะ
หมดอะไรดีว่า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 ดีว่าดีว่า
รอดีกว่า เออ
ดี
เอ้ย
ว่าดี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 ว่า ไม่เล่นแล้วกันเลย
หิวข้าว
สี่สี่ คุณคุณมาถ่ายผมดิ
สวัสดีน้องเหมกับน้องสติกเกอร์และน้องกี้
นี่น้องมิ
ทำแหละ
เอ๊ะไม่ต้องยุ่ง ไหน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  รหัส ไอ ดี Free Fire กากมากเลยนะดูดิไม่มี skin อะไรเลยนะดูดิไม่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 ดูดิดูดิหมวกก็ไม่มีอะไรเลยนะหน้าก็ไม่มีอะไร
โอ้ย เฮ้ย
เออหน้าไม่มีอะไรเลยฮะเสื้อก็ไม่มีนะดูกางเกงก็ไม่มีฮะมีแค่รองเท้าแตะ
โอ้โห เมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นเห็นผมนารูโตะด้วยเมื่อกี้
ไม่มี ไม่มี นี่มาดูกันว่าเราเล่นตึงที่ไหนฮะ
เขาเล่นกากมากนะฮะ
ปกติ ผมก็เล่นคนเล่น
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอามาใกล้ดิเอ้ย ยิงเพื่อ
ไอ้เหี้ยเน็ตเออไอ้
เนี่ยคนเนี้ยคนนี้คนนี้ฮะคนเนี้ยไอคนเนี้ยไอคนเนี้ย คนเนี้ย นี่คนนี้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 เป็นน้องผม
เออ ไอ้เหี้ยเน็ตแดงเน็ตแดงเน็ตแดง
ไหนวะ เออว่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเน็ตเน็ต
เออเนี่ยเหรอนี่หายแดงละ
ขอพ่อมึงเหรอ
เอ้ยใจเย็นนะครับ ห้องผมมีแต่เด็กดีนะฮะไม่เย็น เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วตายหนึ่ง เอาเอาเอา นั่นนั่นนั่นเลย
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ล้างล้าง อู้ไอดิบเลือเหลือหนึ่งไอดิบเลือเหลือหนึ่งเรียบร้อย
กูไปแล้ว อ้าว ไอ้เหี้ยเน็ตมันเออ
ไว้อะไรเลย
เออเน็ตมันเออ
เรียบร้อยแต่
เรามาเรียนได้หนาวทุกวินาทีมีค่าดวงไหนก็ได้ติดใส่หนาวนะ
ซื้อปืนแหละ
มีแก๊ป
อ๋อยิงเพื่ออะไรปืนกระสุน ยิงไปยิงทำมันทำไม
ยิงลูกตุ้ย
เอ้ย
เอาซื้อไอ้โอด้วยดีกว่าได้โอ้ยเอาไม่มา
ไปซื้อดิ
ไอ้โอไม่มาไอ้โอ
หิวข้าวเว้ย
ไอ้เหี้ย เรียบร้อยล็อกอินฮะไอ้เหี้ย
เฮ้ยนิดแดงเลย
โอ
เห็นปะ
้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเน็ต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 
ปะรุง นิดแดงน่ะเก้าเก้า
โอเคมาแล้ว
มาแล้ว
โอเค
รู้ไหมมือคุณมือรู้ไหมมือมือคุณบัดกล้องผมอะ
ยัง ฮะ
มือคุณบังกล้องผมอะ เย็ดเฮ้ยอ่ะเรียบร้อยแตก
จะได้
เอา
ช่วย โอเคเอา
จะเสียหรือไม่อยู่นะเฮ้ย
ไม่รู้
ตั้งไอ้บอสดักนั่งจอกันหลังไปดิ
ย่า
มันนั้นต้องปาโนริมานี่
บริชินบาซินี บริ
ระวังระวังนั่น
คาปูชิโน่เอ็ดบิโซ
คาปูชิโนเอสซิโนตาลาเลโลตาลาลาพุงพุงพุงสฮูลา
เขายิงมาไหนปุ้ย เฮ้ยเพื่อนเก็บสี่
บอมบาเดเอ้ยอะไรข้างบนวะ
เพื่อนเก็บสี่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 
เอ้ย หิวข้าวเลย
ขอบคุณนะขอบคุณนะเออ
หิวข้าวเว้ย สุดยอดปะ
ไปดูฮะ
ว้าว ว้าว
น้อง
ฮะ
ทำอะไร
ดูว่ามาม่าสุกยัง
สี่ซองอ่ะ
สี่ช่อง
น้ำอยู่ลูก
เออโอ้โหย โอ้ย ดูข่าวเว้ย อ้าวโย่เบอร์สามตายเรียบร้อย ที่ใครวะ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  โอ้ยเนทเนทมึงกลับมาเล
โอ้
ย
ย รอไปยาวๆฮะ
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยตายคนแรกเลยไอ้เหี้ย ตีน เน็ตหลุด อย่างน้อยก็มีคนตายก่อน
บาย